เปรียบเทียบ 3 วิธีการสร้างความสุขให้กับชีวิตของเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 วิธี วิธีแรกนะคะ ถ้าคุณอยากจะสร้างความสุขให้กับชีวิตของตัวเราเองนะคะ วิธีการแรกก็คือ วิธีการ ให้คุณลองนะคะ หยุดทำงานค่ะ แล้วลองออกไปนะคะ ท่องเที่ยวนะคะ ในสถานที่ที่คุณยังไม่เคยได้ไป หรือว่าสถานที่ที่คุณอยากจะไปพักผ่อนนะคะ เช่นคุณอยากไปเที่ยวที่ทะเลนะคะ อยากไปนอนชิลๆที่ริมหาดนะคะ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่คุณจะสามารถสร้างความสุขนะคะ สร้างความผ่อนคลายให้กับชีวิตของคุณได้ค่ะ แต่วิธีการในการไปเที่ยวนี้นะคะ มันก็อาจจะต้อง ใช้นะคะ เรียกว่า ทรัพยากรบางอย่างอาจจะต้องใช้ทั้งเงิน แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องมีการวางแผนสักนิดนึงค่ะ เวลาเราเที่ยวกลับมามันก็จะเป็นการเพิ่มพลังนะคะ เพิ่มพลังงานให้กับชีวิต แล้วก็เพิ่มความสุขให้กับชีวิตของคนเราได้นะคะ วิธีการที่2นะคะ ในการสร้างความสุขนะคะ ให้กับตัวเราเองนะคะ ก็คือนะคะ วิธีการที่คุณนะคะ ได้ไปผ่อนคลายนะคะ ร่างกายในแบบที่คุณเนี่ย มีความชอบนะคะ เช่นบางคนนะคะ สาวๆบางคนก็อาจจะชอบนะคะ ไปสระผมนะคะ ไปนวดศีรษะนะคะ ให้มีความผ่อนคลาย บางคนก็ชอบไป นวดแผนไทยนะคะ หรือว่า ไปสปานะคะ แบบนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยทำงานนะคะ มาเป็นเวลาหลายชั่วโมงติดต่อกันเป็นเวลาหลายๆวันนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เพิ่มความสุขนะคะ ให้กับร่างกายนะคะ ในวิธีที่2เนี่ย เวลาที่เราผ่อนคลายร่างกายเนี่ยนะคะ มันก็จะต้องนะคะ ใช้เรื่องของการเดินทางนะคะ ไปในสถานที่ที่เราเนี่ยต้องการนะคะ อาจจะต้องมีคนที่ให้บริการเรานะคะ ในเรื่องของการสระผมในการนวดอะไรต่างๆ แต่สุดท้ายคุณก็จะได้รับผลลัพธ์นะคะ ก็คือว่าความผ่อนคลายนะคะ ความสุขนะคะ ทางร่างกายนะคะ มากขึ้นกว่าที่เราเนี่ยไม่ได้ไปผ่อนคลายหรือว่าไม่ได้ไปพักผ่อนนะคะ วิธีการที่3นะคะ ในเรื่องของการสร้างความสุขนะคะ ให้กับชีวิตนะคะ ก็คือเรื่องของการเรียนรู้นะคะ การเข้าใจตัวเอง แล้วก็เรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เรื่องนี้มีความ สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็หลายๆคนค่ะ ถ้าเราเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการเรียนรู้เข้าใจตัวเองนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เราสามารถสร้างความสุขนะคะ ภายในจิตใจของเราได้ทันทีตั้งแต่ที่เราเนี่ยเริ่มต้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีระดับของการฝึกฝนนะคะ การเรียนรู้นะคะ เข้าใจตนเอง แล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์ ใน ชีวิตของเรานะคะ ซึ่งในการ พัฒนาความสัมพันธ์ในการเข้าใจตัวเอง แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยเราสามารถใช้นะคะ ได้ตั้งแต่ในเรื่องของ การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะในชีวิตคู่นะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะ ข้อดีของการสร้างความสุขเนี่ยจากภายในนะคะ ในเรื่องของการเข้าใจตัวเอง แล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีค่ะ โดยที่เราเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนเดินทางไปที่ไหนนะคะ เพียงแต่ว่าเริ่มต้นนะคะ เดินทางนะคะ เข้าไปในใจของตัวเอง พอเราเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่นนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างสัมพันธภาพนะคะ สร้างความรู้สึกที่ดีแล้วเราก็สามารถสร้างสุขในใจเราได้ทันทีค่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะเป็น 3 แบบนะคะในการสร้างความสุขนะคะ ให้กับชีวิตของเรานะคะ ชอบวิธีไหนก็ ลองเลือกใช้ดูนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ